นะครับที่ ยู เอ็ม ที Stadium เหมือนว่าสถานการณ์หนีตายของอุบลลำบากมากขึ้นแล้ว เพราะว่าแพ้ให้กับสุพรรณบุรีไป
ใช่ครับ
ศูนย์หนึ่ง นะครับสถานการณ์ซึ่งถือว่าย่ำแย่พอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ครับสุพรรณเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับสุพรรณชนะสองเกมติดแล้วนะครับชนะแอร์ฟอร์สมานัดนี้ชนะอีกนะครับทำให้พวกเขาขยับมาเหลือเชื่อนะครับอยู่อันดับห้าของตารางแล้วนะครับสุพรรณแพ้แค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้นะครับก็คือแพ้ชลบุรีศูนย์ประตูต่อหนึ่งในบ้านตรงนั้นพวกเขา
ใช่ ครับ เออ
เสมอ ต้องบอกว่าเสมอมาตลอดนะครับแล้วก็มาเก็บคะแนนได้สุพรรณเรื่อยๆมาเรียงๆแต่เชฟบอลของสุพรรณ
เออ ใช่
เหนียวแน่นมากนะครับหลังเหนียวหน้ายิงประตูได้แม้ว่าจะยิงไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ถือว่าผลิตสกอร์ได้ทุกนัดนะครับน่าจับตามองลูกทีมของอเดบาโยมากๆนะครับว่าอนาคตจะเดินก้าวไปลุ้นถึงไหนนะครับขณะที่ อุบลอาการน่าเป็นห่วงเปลี่ยนโค้ชก็แล้วสภาพทีมไม่ดูดีขึ้นเลยจุดเด่นของพวกเขาคือเกมในบ้าน น็อกคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
โอกาสที่จะกลับไปสู่ทีสองมีสูงจริงๆนะครับอุบล